มีกี่ลายอ่ะ
แกะเลย เดี๋ยวให้ดูคนสวยก่อนให้ดูคนสวย
ตอนเนี้ยพี่ปูอะนึกว่ากามินเป็น Thai people ไปแล้วอะ
พูดไทยโอ้โหน่ารัก
จริง
อันนี้สิบกระปุกนะคะ ได้ เสื้อตัวนี้ด้วย
We we Charlie and me อันนี้เอ่อ first time first meet
ใช่ first time
time remember ปู first time yes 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 maybe maybe
Yeah, yes, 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 yes. First time ปูปู remember
โปรโมชั่นสิบกระปุกนะคะหนึ่งพันเก้าร้อยหนึ่งบาท
yeah yeah 벌써 이,삼, 사, 오 <gasps> four months four months 벌써 yes yeah yeah very long time
four ใช่ใช่
ได้โพลารอยด์แล้วก็ได้เสื้อด้วย
wow
four four months four months
นะ
time is very fast ทุกคนนี่
อันนี้ด้วย อันนี้ก็ first time
yeah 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 I know I know
ได้ได้โพลารอยด์แล้วก็ได้เสื้อ
เป็น good memory เนาะ
ทุกคนซื้อเยอะๆนะคะทุกคนค่ะ
มันเป็น good good memory เนาะ
ชาชาลีใน รูปชาลีในเสื้อนี่ยังผอม
Yes I I'm จริงๆ Don't forget don't forget
วันนั้นซิกแพคเป็นโป้งโป้งโป้งเลยไม่อยากจะบอกตอนสาวแอบโอบนี่คือผมจะบอกให้ว่า
뚝 딱 뚝 딱 뚝 딱 don't forget
สาวกลับไปกรี๊ด เลยบอกว่าโอ้โหซิกแพค
First time meet 어 จริงๆ don't forget everyone
จริงๆ
ตอนนี้ล่ะ
Sign Yes
เพื่ อนๆคะ
Yes first time meet
สิบกระปุกอะค่ะ
ทุกคน remember
วันนี้เรามาขายแค่ หนึ่งพันเก้าร้อยหนึ่ง บาท ก็คือตกกระปุกละ หนึ่งร้อยเก้าสิบ เพื่อนๆจะได้เสื้อไปหนึ่งตัว แถมได้รูปโพลารอยด์ไปด้วยนะคะ สิบกระปุกคุ้มสุดคุ้มเลยค่ะ
คุณเบ้ไม่ออกกำลังกายมากี่วันแล้วครับ
วันเดียวเมื่อวาน
อะไรวะใช่เหรอ
ใช่เมื่อวาน
ต้องบอกว่าขอถามเพื่อนๆหน่อย
<laughs> Charlie sign please
แต่ว่าอันที่มีลายเซ็นนะคะ อาจจะไม่ได้ทุกท่านนะคะ ใครเปิดมาเจอก็ได้ไปเลยนะคะ
이건 뭐예 요?
อันนั้นอะไอผิวไม่ลาย
응, 응, 응. 아, 이거, 이거, 이거부터 이거.
มีคนถามว่าลาบูบูทำยังไงถึงจะได้วันนี้
아. มีวิเต็กไลพิวมองกรอมตัวนี้อาวิวทุกคนซื้อเยอะๆนะคะ
แต่ว่าตอนนี้คือกำลังสร้างตะกร้าอยู่
คุณค่ะจริงๆ
ใช่ค่ะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวผมพูดเดี๋ยวผมพูดทบทวนให้เดี๋ยวผมพูดทบทวนให้
ขอบคุณมากค่ะ
ก็คือเพื่อนๆที่ซื้อเพื่อนๆที่ซื้อในไลน์เนี้ยค่ะ
รอเลยนะ
มีมีมีโอกาสที่จะได้แน่นอนค่ะ เดี๋ยวรอตะกร้าตอนท้ายๆนิดนึงนะคะ เดี๋ยวจะเปิดตะกร้าลาบูบูให้ สามสิบเก้า บาทนะคะ
พี่เปิ้ลซื้อด้วยได้ไหมอ่ะ
ได้ค่ะ
อยากได้แล้ว เขาบอก
ใช่ค่ะใช่
พี่เบลพี่เบลเราด้วย แต่ปรากฏว่าเปิดออกมาปุ๊บบอกว่าพนักงานไม่ได้
งั้นต้องกดคิวอะค่ะ
ขอบคุณค่ะ thank you everyone.
ต้องซื้อครีมก่อนนะคะ แล้วเราก็จะได้ลาบูบูกันไปด้วยนะคะ
น้องน้องเหล่ตามมองแล้วนะคะ
วรรณภา
น้องอยากไปด้วย
ใช่
นะคะทุกคน
วรรณภา
น้องบูเหล่ตามมองแล้วนะ อยากไปด้วย
พี่แน็กเตรียมเพลงอะไรมาเต้นเปล่าคะ
โอ้โหจะฝึกเล่นละคร วรรณภา
ยนกี่ยนกี่
วันนภาด้วย
เออแต่ทำอ่า
ไม่เป็นไร
อ๋อเดี๋ยว
ผมลองดูให้
นี่เดี๋ยวเดี๋ยวชาลี again ชาลีมาปุ๊บ
บอกแล้ว
เดี๋ยวชาลีบอกวรรณภา
บอกแล้ว
อยู่นะ มีอะไรเหรอคะ
Yeah.
มัน no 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 ไม่ you you มี
바보.
yes มีอะไรเหรอคะ
มีอะไรเหรอคะ
when when Charlie say hey เอ้ยวรรณภามีอะไรเหรอคะ
มีอะไรคะมีอะไรเหรอคะ
เย็นนี้เลิกงานแล้วไปกินข้าวกับพี่นะได้ค่ะ
ได้ค่ะ No? Drama? Okay.
Action.
วรรณภา
มีอะไรเหรอคะ
เย็นเนี้ย เลิกงานแล้วอ่ะ เธอต้องไปกินข้าวกับพี่นะ
ได้ค่ะ
Cut no you don't funny you know it funny อ่ะ
아, 아, your face. 아, sorry, sorry.
อ๋อ
고토
if you
아, okay, okay, okay.
you funny อ่ะ
Again, again.
many people wait you all day all night
Okay, okay. 아, okay, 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 okay.
you นี่ you แบบ same แบบ not good person you ต้องแบบหน้าตา you ต้องเจลัดเจลัด you เข้าใจอ่ะ
아, 무슨 뜻인지 몰랐 어.
ห้า
นางร้ายนางร้ายนางร้าย
처음에 뭐라 했죠? 처음에?
สี่
หน้าตาแบบนางร้ายวันนั้นที่ใครพิมพ์มา
아니, 처음에.
สาม coming coming ห้าสี่
วันนภาเนี่ยอีดึงยก
아니, 아니. 아니, 아니. 대사를 까먹었어 요.
When I say hey ไม่เป็นไรผมจัดการเองพี่เผื่อวันหนึ่งไม่มีคนอยู่กองมันต้องเป็นงี้ you you listen only Charlie วันอ่าวันนภาอยู่มีนี่มีอะไรเหรอคะ
มีอะไรล่ะคะ
เย็นเนี้ยเลิกงานคุณต้องไปกินข้าวกับผมเท่านั้น
ได้ค่ะ
no you ต้องมาได้ค่ะ
ได้ค่ะ
โอเค
อ่ะพร้อม
โอเค โอเค
ห้าสี่สามสองหนึ่ง action
เฮ้ย บอกไม่ถูก โอ้โหไม่มืออาชีพเลยโอ้โหอ่ะสมมตินี่คือเหตุการณ์จริง เกิดขึ้นเกิดขึ้นบ่อยมากในกองถ่าย Again again you don't funny we not joking
Okay, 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 okay.
have time have time เออ
I'm not funny, okay.
ห้าสี่สามสองหนึ่ง
กูว่าเพราะดนตรีอาการชัดเนี่ยกองถ่ายเป็นงี้จริงๆนะกอง
อยู่ไม่มืออาชีพอ่ะเอออยู่ไม่มืออาชีพอ่ะ
เทคเนี่ยไม่มีผิดพลาดมามืออาชีพต้องงี้มา
พร้อมห้าสี่สามสอง
นี่วรรณภา
มีอะไรล่ะคะ
กูเจอกูเจอ
อ๋ออ่ะ background ตลกตลกตลกอ๋อทุกคน
คือรอดแล้วเสียงเพลงแต่ไม่รอดเสียงมีอะไรเหรอคะ อยู่ซีเรียสการมันต้อง
โอเคโอเค
มีอะไรเหรอคะ
มีอะไรล่ะคะ
อ่า
โอเคมีอะไรล่ะคะ
ได้ค่ะ
ได้ค่ะมีอะไรล่ะคะ
กามินอะ acting พูดกูดชาลีแหละ
ได้ค่ะ
ผมจะบอกให้ถ้าเป็นยุคฟิล์มแต่ก่อนรู้ป่ะนี่คือ take สุดท้ายถ้าวันนี้คุณทำไม่ได้จะกองนี้จบค่าฟิล์มแพงมากต่อหนึ่งนาทีนะครับยุคที่ผมทำจะโดนกดดันด้วยสิ่งนี้แล้วคือนี่คือ take สุดท้ายที่คุณห้ามพลาดแม้แต่การลืมบทพวกคุณก็ห้ามลืม
โอเคโอเค
พร้อมห้าสี่สามสองหนึ่ง
มา
มา Please, please, not ตลก please.
Keep going น้อง ตลก
Okay, pick. อ๋อ
วรรณภา
ไม่อะไรล่ะคะ
คุณพูดว่าอะไรนะ
ได้ค่ะ
เย็นนี้คุณเลิกงานต้องไปกินข้าวกับผมคนเดียวเท่านั้น
โอเคค่ะ
ขายของต่อเนี่ยโอ้ยลูกค้าร้องไห้แล้วมาเอาเป็นว่าฟิล์มม้วนสุดท้ายใช้ไม่ได้วันนี้นะครับผมต้องบอกว่าผมไม่ได้มาแค่สองคนมากันทั้งสตูให้ผมแนะนำทีละคนก็น่าจะยันเช้างั้นผมขอเชิญแค่เพียงพี่พีทและพี่บุ๋มเข้ามาหน่อยครับผมโอ้พี่พี่บุ๋มบอกกูยังไม่ตั้งหลักเลยอ่ะอ่ะดูดูเรามาดูคู่จริงอ่ะ อ่ะพี่ผม
สวยมากๆ
คู่จริงโชว์หน่อยนี่นักแสดง
วันนะพ่อ
อันดับ you know นี่ very good acting อันดับหนึ่งอ่ะวรรณภายืนนี่
Yes.
เลย
Okay, okay.
แล้วใครเป็นไอ้เนี่ยเอามา
นี่ไงนี่
Okay, I follow, I follow.
เออ พี่พีทอยู่ต้องจริงจังหน่อยนะพี่พีทเดินถามเลยวรรณภาพี่ผมจะบอกว่ามีอะไรเหรอครับนางร้ายนะแล้วพี่พีทก็บอกเลยเย็นนี้คุณต้องไปกินข้าวกับผมเท่านั้นพี่ผมก็บอกได้ค่ะมาพร้อมห้าไม่ขำนะใคร
Okay, okay.
พี่พีทห้ามยิ้ม
ตลก
Okay.
นะ
ห้าสี่สามสอง เดินมาอย่างนี้ใครก็จะกลัวว่าพี่เอาไปเลย พี่เดินแบบ
หยุด
เออเขา
หยุดที่ acting พี่พีชสิ
นี่พี่พีท พี่พีทเป็นงี้เมื่อกี้พี่พีทเดินเงี้ย โอ้โห พี่พีทนี่เลยเข้าเฟรมปุ๊บ พี่พีทต้องนี่เลยแล้วก็เดินมาคุยกับวรรณภาเลยมาพร้อมห้า
โกรธมากโกรธมากโกรธวรรณภามาก
อ่าสี่สามสอง พี่พีทโอ้โห โอ้โหรีบไปไหนมือมาแต่ไกลเลยโอ้โหพี่พีท
พี่พีพี่พีมาเป็นวรรณภา
เออ อ่ะ
พี่พีเป็นวรรณภา
เชนเชน ได้ได้ได้โอเคโอเคเออดูแล้วแล้วขอร้องนะพี่พีทไปข้างหน้าอย่าอย่าเดินหาใครมือนี้นะอันนี้ว่าโอ้โหมาโอเคพร้อมห้าสี่
นางร้ายนะคะวรรณภา
สามสอง
บอกนะว่า
วรรณภา
เออ
มีอะไรเหรอ
หลบไปหนุ่มเล่นเอง พายืน พายืนเออ เอามา นับไปด้วยเบสมืออาชีพหน่อยเออ
ห้าสี่สามสองหนึ่ง action
ตาเขาได้เขม็งเข้าไปและเป็นวรรณภา ค่อยๆก้าวก้าวมือได้จับเข้าไป และ
วรรณภา
มีอะไรเหรอคะ
มาพี่ผม พี่ผมเป็นตัวแทนของอะไรวันนี้
วันนี้เป็นตัวแทนของน้ำหอม
ตัวแทนของน้ำหอม
โอ้เหลือจะเชื่อ พี่พีท
เขา acting ผ่านไหม
พอกัน
เอามาไม่ผ่านแล้วคนมีพี่ผมผ่านอยู่คนเดียว
พอกัน
มาอยู่นี่ให้สาวๆขายของดูของวันนี้พี่บุ๋มมาในตัวแทนน้ำหอมนี่ you remember น้ำหอมนี่ไหม
Yes, I remember before.
remember เซน จำได้ you จำได้
จำได้
อ่าเนี่ย you you ชอบสีอะไรแล้วคือความประหลาดของน้ำหอมนี่ผมจะบอกเคยคือเรื่องหนึ่งเราชอบคนละสีกันจริงๆอ่าจะรู้ว่าจริงไม่จริงเนี่ยตอนนี้แหละตอนที่เราจะบอกว่าเราชอบสีอะไรกันบ้าง
จริงๆ
เราไม่ได้เตรียมด้วยนะ
อ่าคือต้องบอกก่อนว่าผมชอบสีม่วงอ่า
กามิน
กามินชอบเอ่อ passion passion sweet passion sweet
สีชมพู
สีชมพู
อ่า
กามินชอบสีชมพู อ่
พี่พีชอบ
อืม
อ๋อ
า
พี่พีทอย่าโกหกนะพี่พี่โกหกพวกคนรู้หมดเลยนะอ่า
ผมชอบสีเหลือง
안 보네.
ใช่ไหมเราชอบสีเดียวกัน
บอลลูน
อันนี้อันนี้อันนี้ใช่ไหมพี่พีท
อันนี้ชาลี
ใช่
บุ๋มบอกไม่มีตัวเลือก
อันนี้แหละครับ
บุ๋มไม่มีตัวเลือก บุ๋มชอบอันนี้ค่ะ
เอาเป็นว่าได้อยู่ แต่ต้องบอกว่าเราเราชอบคนละสีจริงๆ คือต้องบอกว่าเราเคยร่วมงานกันแล้วนี้เราเคยตอนนั้น
จริงๆปุยนุ่น
อุ้ย เดือนนึงแล้วมั้งพี่ จะเดือนนึงแล้วมั้งเนี่ย
ใช่
ทำไมผมผม
พี่พีเป็นไรพี่พีตื่นปะเนี่ย
ทำไมทำไมผมรู้สึกว่าพี่พีทเหมือนไอ้
ไม่
พี่พีตื่นจริงปะเนี่ย
กำลังกำลังคิดว่าเดือน
ฟินสโตนหรืออะไรอย่างอ่ะไหนพี่พีทลองดูหน้าเหมือนไอ้ตัวฟินสโตนเลยที่ถือกระบอกกระบองเพชรอ่ะเออเหมือนมากเลยทำไมเหมือนเนี่ยอ่ะอ่า
กระบองกระบอง
ไม่ตกใจเหรอ เอาใหม่ตกใจหน่อย
อ่าอ่าพี่พีทตกใจ
เฮ้ย
อ่า เฮ้ยทำไมเหมือนเหมือนมากเลยอะฟินสโตนอ่ะ
ถ้าหัวเราะด้วยนะ
เออ เหมือนเป๊ะเลย อืม
เศร้า
วันนี้ต้องบอกว่าเมื่อกี้ผมถามเพื่อนๆทำอะไรอยู่แล้วผมก็ได้อ่านคอมเมนต์เพื่อนๆบอกว่าหลับสบายเพราะว่าวันนี้ฝนตกฝนไม่ได้ตกแบบนี้มานานมากเลยนะในบางที่ก็อาจจะหนักเกินไปแต่ว่าบางที่ก็ก็ตกกำลังดี
ตื่นก่อน ตื่นกี่โมงวันเนี้ย
ผมหาโอ้โหถามว่าหลับกี่โมงเลย
อ่ะอ่ะหลับกี่โมงอะ
หลับตอนฝนตกแล้วก็แป๊บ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 ก็ตื่นแล้วก็มาทำงานแล้วนะครับผม
ตื่นกี่โมง
สิบโมงได้อะหลับไปตอนแปดครึ่งแล้วก็ตื่นเก้าครึ่งแล้วก็ตื่นสิบโมง
จริงปะเนี่ย
จริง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 
กามินกามิน wake up กี่โมง
Yeah.
อืม
กี่โมง
wake up
Wake up what time
ไทม์
What time today?
yes
Uh, twelve before. Uh, eleven between twelve time.
สิบเอ็ดโมงเที่ยงเที่ยง
ไม่มีใครสู้ฉันได้ฉันตื่นห้าโมงเย็น
จริงไลน์ไปไม่ตอบเลย
โอ๊ย
โอ้ย โอ้ยขอโทษครับ
ไม่เป็นไรช่องผมเอง <laughs> สบายสบายอยู่แล้วเออ
เองบิน
พี่นี่สอน
ขอโทษนะครับ
เอง
ไม่จำเลยเรื่องเนี้ย
ขอโทษนะครับ TikTok
ผมขอถามหน่อยได้ไหมพี่
ครับ
อ่ะเรามาถามขออนุญาตถามพี่หมูกับพี่พีชกัน
โอ๊ยรักเนาะ
ปกติเนี่ย คุณสองคนเนี่ย one week เนี่ย big match กี่วัน ทะเลาะกันอ่ะผมอยากรู้ เออ
เราทะเลาะกันกี่วันครับ
ใช่หนึ่งอาทิตย์เนี่ยมีกี่วันที่แบบว่า
เอาเรื่องจริงหรือเรื่องเล่น
เอาเรื่องจริงดิเราอยู่ช่องผมเนี่ยมันคือเรื่องจริงตลอดอยู่แล้ว I I ask แก้มบุ๋มพีท and ว่าแบบ hey big match how many big match one week อ่ะ
How many we met?
อ่า you you and พี่พีทอ่ะเออ ดูแล้วน่าจะเยอะ
ช่วงช่วงนี้เหรอ
ช่วงนี้ช่วงนี้
อ่ะ
แทบทุกวัน
แทบทุกวันก็คือแน่
บิ๊ก
ก็คือ big match ทุกวัน
ใช่แต่ว่าไม่ไม่ รุนแรงไม่
Every day
แต่ข้อข้อที่ดีคือหลัง
รุนแรง
big match เสร็จปุ๊บก็คือ รักกันดีกัน
ใช่
ไม่
อ่ะอ่ะ
ไม่
you and me อ่ะ
ทะเลาะกันกี่วัน
you เนี่ย like big match
No, I don't like.
อ่ะ
What like? ทุกคน
ไอเบ้ขำ
ช่วยด้วย
ไอเบ้ขำตีสองก็ยัง big match อยู่นะครับเอ่อตอนนี้ว่านั่งอยู่เพื่อนๆนะครับก็เป็นอะไรที่ดีนะครับแต่ว่า
แต่เมื่อคืนเห็นถูคออยู่นะ
พี่รู้ป่ะเนี่ยถูให้ผมอะ you delete my tattoo อะกูดกูดปู
Yeah,
อะวันนี้ผมจะถ่ายพรีเซนเตอร์ไงไอเราก็แบบไม่รู้ว่าวันนี้ไงเจ๊ปูแกเข้าห้องจับเนี้ยถูเงี้ยโอ้โ
yeah, yeah, yeah.
แล้วนี่ยังแดงอยู่เลยนะ
ห โอ้โหผมจะบอกว่าวันนี้คือไอ้ที่เราจะกบ tattoo ไม่ได้กบกบรอยแดงเจ๊ปูแกนั่งเงี้ย
เก่งมากเก่งมาก
จริงวะเนี่ยพี่ปู
ถูถูจริงดิถาม